มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากครับตอนนี้ที่เราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ นำแผ่นดินเก่าแก่ของเราเนี่ยกลับคืนมาครับ โดยขอเริ่มต้นจากคุณลักษณะของผู้ล่าอาณานิคมนะครับที่จะต้องสืบค้น พื้นที่เป้าหมายนะครับผมว่าใครเป็นผู้ปกครอง ครับ เราทราบกันดีว่าคือมันมีการเสียเนี่ยคือหลายครั้งนะครับจนกระทั่งมาครั้งสุดท้ายผมจะขอเริ่มต้นแบบนี้ครับ คือการลุกคืบของผู้ล่าอาณานิคมจากเวียดนามค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้ามาสู่แผ่นดินกัมพูชาจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการสืบค้นนะครับผม อำนาจทางการปกครองเพื่อที่จะวางแผนนะครับผมฮะว่าจะมีกลยุทธ์แบบไหนที่จะเหมาะสมนะครับผม และมันก็เป็นเวลาเดียวกันครับที่ทางเขมรก็ต้องการที่จะ ออกจากการปกครองของไทยโดยการขอความช่วยเหลือจากทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับผมครับ และจุดเริ่มต้นของการเสียดินแดนนะครับในพื้นที่ตรงนี้ก็เริ่มต้นจากตรงนี้เป็นต้นมาครับผม ในเวลาต่อมาที่ฝรั่งเศสเริ่มขยายอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ปกครองลาวได้แล้วนะครับผม ก็เข้ามาสู่การยึดตราดนะครับกับจันทบุรีเอาไว้และนี่แหละครับผมฮะชนวนเริ่มต้นจากตรงนี้ครับผมซึ่งหลังจากนี้ไปจะเป็นพื้นที่ที่นอกเหนือจากที่เขมรขออารักขาไว้แต่เบื้องต้นนะครับผม นั่นหมายความว่าฝรั่งเศสเนี่ยได้ขยายตัวเองออกไปขยายอำนาจของตัวเองออกไปเรื่อยๆนะครับผมฮะ เช่นในลักษณะเดียวกันกับการที่ยึดตราดกับจันทบุรีเอาไว้ก่อนหน้าเบื้องต้นนะครับ และแล้วในท้ายที่สุดนะครับผมฮะ และเราก็ต้องแลกกับ3จังหวัดนะครับผมฮะพัตบองศรีโสพลและเสียมเรียบครับผม และแล้วก็มาถึงจุดสำคัญที่สุดในการที่จะทำความเข้าใจกับประวัติศาสตร์ในรูปแบบของท่านจอร์จเซเดนะครับท่านสามารถที่จะมองได้ว่าทฤษฎีที่1ก็คือว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่นครวัด แล้วสิ่งที่มีสถาปัตยกรรมคล้ายๆกันนั้นน่ะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอาณาบริเวณของนครวัดอีกทีหนึ่งหมายความว่าเป็นอำนาจจากแม่โขงนะครับสู่เจ้าพระยาครับหรือความคิดแบบที่2นะครับผมเพราะว่าท่านเองก็เคยอยู่สยามมาก่อนท่านอาจจะมองได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากทางฝั่งเจ้าพระยาแล้วก็แผ่อำนาจเนี่ยครับไปสู่นครวัดนะครับก็คือทางฝั่งแม่โขงก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งทั้งสองทฤษฎีนี้มีความหมายและสาระพอสมควรสำหรับการปกครอง ขึ้นอยู่กับว่าคือเราอยากจะให้ตีความไปทางด้านฝั่งไหน แน่นอนว่าเมื่อเราสูญเสียแล้วเนี่ย วิธีหนทางในการที่จะเอาคืนมาได้นั้นน่ะก็จะต้องใช้กระบวนการคิดอย่างมากมายพอสมควรการร่วมมือกับอำนาจใหม่อาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาได้ และแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ่งที่สูญเสียไปเราก็ได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในฐานะผู้แพ้สงครามร่วมอาจจะต้องแก้ไขอะไรหลายๆอย่างเพื่อไม่ให้ผลกระทบเนี่ยหนักหนาสาหัสไปกว่านั้นแนวคิดในการเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตรโดยการสนับสนุนทุกอย่างแม้กระทั่งบ้านเมืองของตัวเองในการส่งมอบให้อาจจะเป็นหนทางที่ดีในการที่จะสร้างสันติสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในท้ายที่สุดมิตรดังกล่าวก็ไม่สามารถทนสภาพ ของสงครามที่รุมเร้าได้อีกต่อไป จากการค่อยๆทยอยแพ้ตามจุดต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น เป็นเหตุทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการตัดสินใจใหญ่ก็เกิดขึ้นก็คือการขอลาและละทิ้งนะสิ่งที่เป็นอาณานิคมของตัวเองทั้งหมดจากไป การจากไปครั้งนั้นเพื่อนอาจจะลืมไปสักนิดหนึ่งว่า เดิมทีแล้วสยามได้เคยมอบแผ่นดินดินแดนต่างๆเนี่ยนะมากมายเนี่ยให้กับเพื่อนเอาไว้ใช้ประโยชน์ แต่ว่าเมื่อถึงวาระหนึ่งแล้วปุ๊บเนี่ย น่าเสียดายที่เพื่อนเนี่ยอาจจะลืมคืน ฉะนั้นเมื่อถึงจุดนี้แล้วในวันนี้เป็นวันที่ดีของเราทั้งหมดที่เราอาจจะเริ่มค่อยๆคุยกับเพื่อนหรือสารโลกให้ค่อยๆทยอยคืนทรัพย์สินทั้งหมดของเราครับ